ความสุขในการทำงานนะครับข้างต้นก็เริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะครับก็คือเราได้ทำงานที่เรารักนะครับ ก็การทำงานที่มีความสุขได้เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรและก็เพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อนร่วมงานเนี่ย พอเจอปัญหาก็จะช่วยกันแก้ไขนะครับ ในส่วนขององค์กรเองนะครับก็มีการสนับสนุนให้เราเติบโตขึ้นได้เรียนรู้งานในสิ่งด้านต่างๆนะครับให้เราเติบโต ประสบการณ์ที่ผ่านเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ด้วยนะครับคำชมของลูกค้านะครับก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานนะครับส่วนคำตินะครับก็ทำให้เราได้พัฒนาแก้ไขทำให้องค์กรนะครับการปฏิบัติงานของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ
ก็ได้ทำเมนูใหม่ๆ แล้วก็มา ทำงานกับผู้ร่วมงานพวกน้องพวกทั้งนั้นเนี่ยป้าก็มีความสุขในการทำงานอยู่แล้วเมื่อเช้ามา ก็มาเจอหน้ากันก็นั่นกันวางแผนว่าพรุ่งนี้เราจะทำเมนูอะไรผ่านพ้นไปแล้วก็ รู้สึกดีๆอะนะ มันก็มีความสุขอะมันมีความสุขอะนะมันมันพูดยังไงเราเราก็เราได้ได้ทำเรามีความสุขได้ได้ทำอาหารคิดเมนูใหม่ๆได้แบบว่าปรับเอ่อ ทัศนคติของแบบผู้ผู้ทำงานเออถ้าเขาแบบว่าอย่างมีการแบบอ่าพูดไม่ดีกันเนี่ยเราก็จะไปบอกว่าเออไม่นั่นไม่เป็นไรแล้วนะอันนี้อันนี้เราก็มีการแนะนำในในภาพที่ดีๆอ่ะเราจะ ไม่ค่อยขัดแย้งกันอะไรเรื่องอย่างเงี้ย เขามีส่วนค่ะเขาเขาแปลนคิดว่าเขาติมาก็โอเคนะคะเพราะว่าเราจะได้ปรับ ปรับ นั่นของเราไปด้วยว่าเออที่เขาติมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหมเราแบบเขาติมามากไหมเราก็ต้องมามาปรับตัวนี้แล้วว่ามันโอเคอาจจะต้องลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น ในเรื่องของรสชาตินะคะ แล้วก็อยากจะ ให้ไป ไปไปดูงานต่างประเทศมากอะค่ะเพื่อจะมาปรับ มา อันนี้ของของเราค่ะ เรื่องอาหารเรื่องอะไรแล้วแต่ค่ะรูปแบบต่างๆป้าอยากให้ ให้ส่งไปอบรมมั่งอบรมแล้วก็ไปดูที่เพื่อจะมา ทำอาหารของเราพัฒนา
ครับผมปกติโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับพอได้มาทำงานเทรนเนอร์แล้วเราได้มาสอนอ่าคนอื่นหรือบุคคลภายนอกหรือลูกค้าครับให้เขาออกกำลังกายเราก็รู้สึกว่า อ่าการที่เราได้เห็นเขามีความแข็งแรงมากขึ้นรูปร่างหรือสรีระที่ดีขึ้นอ่าเราก็รู้สึกมีความสุขอะครับ เพราะว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาในทางที่ดีขึ้นนะครับและเขาก็ happy เราเองก็มีความสุขครับผมอยากให้มีนะครับซึ่งการการอบรมเนี่ยครับโดยปกติทางโครงการเนี่ยครับจะส่งเทรนเนอร์นะครับไปอบรมในที่ต่างๆนะครับก็ ทุกครั้งที่กลับมาจากการอบรมก็ทำให้มีความรู้สึกที่อยากจะทำงานมากขึ้น อยากที่จะเอาความรู้ใหม่ๆมาพัฒนาในงานที่เราทำอยู่นะครับให้ให้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็โดยส่วนของอุปกรณ์นะครับ อยากให้มีอุปกรณ์ใหม่ๆ หรือการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ๆ เข้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่า มันทำให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ